สะกดทุกสายตาด้วยพลังความงามของผู้หญิง แปรงปัดขนตาไฟฟ้า ขนตาโค้งงอน สวยสยบทุกคู่สายตา โค้งงอนสวยด้วยหัวแปรงหมุนได้ 360 องศา หมุนได้รอบทิศทาง หน้า หลัง กดสวิตช์ให้เครื่องร้อนประมาณ 1 นาที Natural Eyes ใช้แปรงปัดขนตาหมุนออกเพื่อยกขนตาขึ้น ขนตางอนเป็นธรรมชาติได้ในพริบตา Cute Eyes ใช้แปรงปัดขนตาหมุนเข้า เพื่อยกขนตาขึ้น แต่งแต้มขนตางอน เด้งเกินใคร ได้ทันใจ กลมกลืนเป็นธรรมชาติ แม้ใช้ร่วมกับขนตาปลอม ทำความสะอาดง่ายในพริบตา ด้วยแปรงทำความสะอาดที่มีมาให้พร้อมตัวเครื่อง แค่นี้ก็สวยเปล่งประกายได้ แตกต่างจากที่เคย ทุกลุคทุกสไตล์ ขนตางอนสวยได้อย่างมั่นใจได้ทุกที่ Panasonic Beauty ที่สุดแห่งความงามเพื่อการพกพา
Panasonic Ideas for Life. Panasonic.